Morning เพื่อนๆ เมื่อวานไปงานกินเยอะ ก็ต้องวันเกิดของคุณสามีวันนี้ก็ต้องรีดรีดไปเลย กิจวัตรประจำวันค่ะ ไปออกกำลังกายกับเสียงพิณเสียงแคน ไปแอโรบิกแดน ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วมันอึดอัดค่ะ ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วอึดอัด มาเลยไม่อึดอัด อึดอัด ใคร อันนี้เอาท่าหนุมานก็ถ้าไม่ออกกำลังกายอึดอัด ใครถนัดท่าไหนก็เอาก็รีดออกไปนะคะ ออกกำลังกายกับเสียงพิณเสียงแคน โยกก็หน่อยโยกโยก ให้ไขมันหลุด ท่าหนุมานโยกใส่เสียงพิณเสียงแคน แดนอีสานค่ะ ไม่เลย วันนี้เอาหน้าท้องเมื่อวานทานไปเยอะ เอามือ กอดอกเอาไว้ถีบไปเลยค่ะ ถีบ ให้ได้สัก ถีบจักรยานบนบกร้อยครั้ง เมื่อวานเดินเดินชมสวนดอกไม้ ปวดขามาก ถีบไปเลย ถีบไปเลยจักรยานบนบก ถีบไปเลยค่ะ ท่านี้ได้หน้าท้อง วันนี้ ถ้าวันไหนเรารู้สึกอึดอัดให้เรา รีดหน้าท้องนะคะ รีดยกขึ้นไปตัววีตัววี เกร็งเอาไว้ เกร็งเอาไว้ ไม่อยากให้หน้าท้อง ไม่อยากให้ท้องป่องป่อง ถีบให้ บางคนค่อยๆถีบไปถ้า อันนี้ก็ถือว่าเราได้แขนขาที่แข็งแรงนะคะ แขนขาที่แข็งแรงนะคะ เอี้ยวตัวไปเลย นะคะ ถีบจักรยานที่บ้านบนบก ตอนนี้ว่าจะไปวิ่ง ถ้าไปวิ่งข้างนอกก็ต้อง นะคะ ก็ได้ถือกล้องไป แต่วิก็ มีงานทำที่บ้านหลายอย่าง ได้ยินเสียง ได้ออกกำลังกายกับเสียงพิณอันนี้ เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ เพลงนี้เปิดได้ โยกไปเลย ก็ให้ได้แขนขาเราขยับ เราก็ถือว่าเราได้ออกกำลังกายนะคะ โยกซ้าย โยกขวา ลำเซิงเข้าไปเลย เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เสื่องไปเลยเด้งไปเลยเด้งไปเลย เด้งให้ไขมันออกเด้อ ถ้ารู้สึกว่าร้อนแล้วก็ ถึง ไปดื่มนะ สลัดไปเลยสลัดไปเลยเตะไปเลยค่ะ ไขมันออกเลย ได้กำลังขากำลังแขน นะคะเพื่อนๆเอาไปทำดูนะคะ เหงื่อแตกแล้ว ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกว่ามันอึดอัดค่ะ ไม่ต้องนั่งนั่งนอนนอนนะคะออกกำลังกายเสร็จก็จะไปทำสวนแล้ววันนี้อากาศดี จะไปดูสวน เมื่อวานก็ไปชมสวน ปาร์คชมสวนดอกไม้ใหญ่ที่สุด มีหลายที่ใหญ่มากเลยที่สวิตเซอร์แลนด์ชมสวน ว่ายน้ำว่ายน้ำ แน่นอกต้องยกออกแน่นอกต้องยกออกแน่นออกไหม ถ้า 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 พี่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าออกมาเป็นหลายหลายสิบยี่สิบปีเพราะว่าถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกว่า เอาไปทำดูนะคะเพื่อนชอบส่วนไหน ถ้าอยากให้ร่างกายเรา balance balance จะเอาเอวนี่วิวิ จะเอาให้เอวคอร์ดไปเลย บิดซ้ายบิดขวา รีดตรงเหนียงเหนียงนี่เหนียงเหนียง รีดออกไปเลย รีดออกไปเลยเพื่อน เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลง เปิดเสียงพินได้ยินเสียงพินเราเต้นหนาห่านบ่หยุดว่าซั่น สลัดออกไปเลยค่ะไปทำดูนะคะเพื่อนๆ love you สู้ๆให้อยากหุ่นดีสู้ๆสู้ๆบ๊ายบายค่ะ ให้กำลังใจวิวีนะ โอ้ยร้อนนะเต้นไปเต้นมาจนเหงื่อออก